หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็เรามาอยู่ที่งาน Ayutaya Society นะคะ ที่เซ็นทรัลอยุธยาของเรานะคะ เรามาดูรถแต่งสวยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะแล้วการที่มาดูของเรานะคะ คือมาดูต้นแบบรถสวยๆเผื่อเราจะเอาไปใช้ในการแต่งรถที่เต็นท์เรานะคะ
ใช
ถ้า
่
อยากรู้ว่าเป็นยังไงแล้วมีรถสวยๆพระเอกนางเอกคันไหนบ้างเดี๋ยวไปดูในคลิปนี้กันเลยค่ะ ไปด้วยค่ะ โอ้ กระบะของเราก็มานะคะคันแรกในงานวันนี้ที่เราเห็นเลย
เรื่อง3,000รถตอนเดียว่
ใช
รถตอนเดียว
เราอาจจะเอารถตอนเดียวที่เพจของเราไปแต่งแบบนี้มาบ้างนะคะ
เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
ใช่แล้ว เก็บภาพบรรยากาศให้ได้มากที่สุด สวยจริง คือรถแต่งนี้สังเกตดูนะที่เห็นเยอะที่สุดอะคือจะเป็น ฮอนด้านะ ใช่เมโซก็สวยเหมือนกัน อีซูซุหน้าตัวเทลนะคะ สีน้ำเงินสวยๆแบบนี้เลย เรียกได้ว่าไม่ได้แตกต่างจากที่ร้านเราที่แต่งอย่างนี้เท่าไหร่ จะบอกว่าการที่ถ้าจะเก็บภาพบรรยากาศส่วนมากแล้ว เราจะต้องดูในทาง channel หรือว่าไลฟ์สดของคนทั่วไปนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือเรามา อันนี้เหมือนจะเป็นโซนที่แบบว่ารถแบบ
พี่
ยาริสของเราก็มีเข้ารอบด้วยนะคะ
ได้ไปแล้วได้
ไม่ธรรมดานะ
นู่นดูนู่น
อ๋อ ก็มา
ดูรถนู่นดูรถนู่น
ว้าว โชว์ห้องเครื่องสวยๆหน่อย เปิดประทุนไปเลย โชว์ห้องเครื่องโชว์ห้องเครื่อง เฮ้ย ไปอย่างนี้ก็มา ขอรีวิวรถคันนี้ได้ไหมคะ
อ่ะว่าไป
ขอรีวิวรถคันนี้หน่อย
รุ่นอะไรอ่ะรู้ยังไง
ยัง อะไรวะเนี่ย โตโยต้าอะไรอ่ะตัวเนี้ย จัดไฟแนนซ์ไม่ได้แล้วนะ
เออ
อันนี้จัดไฟแนนซ์ไม่ได้ ซื้อสดได้
แต่ห้องเครื่องโล่งเลยนะดูหัวใจมันดิพี่
ห้องเครื่องโล่งเลยนะคะที่โล่งนี่คือฝากระโปรงไม่มี มา
ดูภายในหน่อยดูภายในหน่อย
อ่ะภายในก็อันนี้
พี่ดู
roll bar มาเต็มคันเลยนะแล้วก็คือตัวพรมกับ ด้านข้างคือเอาออกหมดเลยนะคะ มันเป็น3 ดออ่ะ
เฮ้ยมีในตัดด้วยในตัด
มาดูเข้าไปนะคะ อย่าไปจับของเขาเยอะเดี๋ยวแบบ มันสึกหรอไปเราไม่มีตังค์จ่ายนะ
เนี่ยเขาบอกว่าอะไรเนี่ย
ขับเมืองเขาก็ไม่เก่าดิพี่
เออโห ไอ้สัตว์เด่นไปเลย
โอเคเดี๋ยวขอรีวิวคันนี้เพียงเท่านี้ก่อนไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะ
เฮ้ยนี่ไงโคโรล่า
ไฟแนนซ์จัดไม่ได้แต่ที่จัดได้แน่ๆก็คือพี่จัดกับหนูปะล่ะ
หนูจัดได้
ไอ้สัตว์แย่งกันแล้วไปแล้วอ่ะ
เรียวๆเลย อ่ะ แน่
มันทำไมล้อบวมจัง
อะไรนะ
ล้อมันบวมจัง
โอ้แม็กใหม่ยางบวมก็อย่างนี้แหละค่ะโปรโมชั่นสุดพิเศษนะคะของทางร้านเรา
เต้นหน่อยเต้นหน่อย
ไม่ใช่
ขอให้ทำอะไร
ทำอะไรนะพี่ทำอะไรนะ
ผมจะถ่ายรูปรถ
อ๋อยิงคู่หน่อยยิงคู่กันหน่อย
ยิงคู่เหรอ
ยิงคู่ยิงคู่ยิงคู่ วันนั้นเมื่อกี้มีคนขอถ่ายรูปด้วยคุ้มแล้ว
ใช่นะคะ
น่ารักไหมคันนี้น่ารักไหม
สวยสวยน่ารักเลยแหละก็แปลกแหละไม่เคยเห็นนะมันน่าจะเป็นรถที่หายากแล้วก็เป็นรถที่แบบว่าเก่าเก็บเลยแหละเพราะส่วนมากเขาบอกเขาจะไม่ขายต่อแล้ว
หนูน่าจะเกิดไม่ทันหนูน่าจะเกิดไม่ทันนะคะ
สวยคันนี้ สายฟงสายไฟอะไรคือเก็บสวยนะ
เครื่องอะไรวะน่ะ
วันนี้มันน่าจะเป็นรถโมเดลญี่ปุ่นอะ ถ้าเป็นรถที่โมเดลญี่ปุ่นเราไม่ค่อยรู้นะคะเราจะรู้แต่รุ่นโมเดลไทย
อันนี้ก็แบรนด์นิสสันนะคะ
เฮ้ยบวมอีกแล้วพี่ดาวนี่มันรถอะไร
ที่นี่นะคะรถมันจะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยได้ใช้งานยางจะบวมนิดนึง
เดี๋ยวก่อนนะข้างหน้าอยู่ทางไหน
มีอะไรนะ
ข้างหน้าอยู่ข้างไหน
บ้องกัญชา บ้องไว้ดูดน้ำ
กัญชาเสรีแล้วด้วย
เฮ้ยกัญชาเสรีแล้วปลูกได้ตอนนี้
สวยสวย
นี่
มันจะเป็นรถที่แบบว่าสไตล์เขาแหละที่เขาชอบอ่ะเขาถึงเก็บไว้
เออใช่
เขาทำมานะลายนี่มัน texture นะ
อันนี้เป็น
สร้างขึ้นมา
เจอเขา
อันนี้คือ สีรถเดิมครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งเป็นสนิมนะคะก็คือเรียกได้ว่าเป็นลวดลายที่หาได้ยากนะ
ไอ้พูดดีๆเจ้าของรถอยู่นี่ด้วย
ถัดมานะพี่ว่าคันเมื่อกี้สวยแล้วคันนี้สวยยิ่งกว่าอีก
โอ้โห แนวดิบ
ป่าดงดิบไม่ใช่นะคะรถดิบๆเลย
อันนี้ เกิดไม่ทันจริงๆอันเนี้ย แต่ว่าสวยแล้วแต่คนชอบ
เฮ้ยรู้บอกโคตรเท่แจ็คกี้ด้วย
เอาไปไงอ่ะรถเก่าแต่ว่าเบาะต้องไฮโซไว้ก่อน
เฮ้ยคันนี้
อันนี้คือแบบไม่ใช่เครื่องอะไรแล้วก็เรื่องดิสแผ่นเพลงนะ
คาบู มันไม่คาบูเหรอ
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่กล้าบอกเลยเพราะว่าไอ้พวกรถแต่งที่แบบว่าเนี่ยเราไม่เคยเห็นนะเราถึงต้องมาดูอ่ะ
ถามพี่เขาดิ
พี่คะหนู
อยากรู้ว่าอันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คืออะไรคะ แล้วเจ้าของรถ
เขินแล้วไม่ต้อง เฮ้ยนี่ไงมันเป็นตอนเดียวเหมือนที่เราขายกันอยู่เลยนี่
ไหนอ่ะ
เนี่ยเราตอนเดียว
ตอนเดียวอยากได้ตอนเดียวซื้อกับหนูได้เลยนะ
ไปต่อ
เฮ้ยตอนแรกเห็นตอนเดียวเข้ามา
อันนี้มาเป็นเครื่อง K24
ไม่ได้เอาไมค์มา
มาไม่ตอน
พี่ ลอง
โลตัส
อ่ะเจนนี่เข้าไป อ่ะเรามาเจอรถแต่งที่แบบว่า สวยพอๆกันกับคันที่อยู่ที่ร้านของเราตัว D-Max แคป ที่ทำสี white pearl มานะคะ ผ่อนเริ่มต้น 3,000 บาทค่ะ ออกรถ100 บาทนะคะ ของแต่งจัดเต็มเลย ออยสแม็กเวลของรุ่น D1 ด้วยนะคะ D1 SP แล้วก็แถบด้านข้างเป็นของอากานะ
เอามา